เวลา 18 นาฬิกา
ไทยที่รักสงบ เหตุถึงรบไม่กล้า เอกราชจะไม่ให้ใคร สละเรือทุกอย่างเป็นชาติ เริ่มประเทศไทยมีใจชโย